วันนี้พามาชมของสวยงามกันบ้างครับ
初代ノックアウトブラック女子ミニマム級王座決定戦、3分3 ラウンド延長1 ラウンドを行います。
การชกชิงแชมป์รุ่นมินิมัมเวทหญิงในรายการ Knockout 2022 Volume 2 ครับ เป็นการชกที่โคราคุอินฮอลล์ครับเมื่อวันที่ 12 มีนาคม
青コーナー160 センチ47.0kg 鉄ジム所属北村
2565 ครับ เป็นการชิงแชมป์kickboxing หญิงครับ เปิดตัวมาก่อนครับนี่คือ
美希。
คิตามูระมิกิครับ
鉄ジムの北村美希です。
ส่วนสูง 160 เซนติเมตรครับ วันนี้คู่ชกของเขาก็คือ
赤コーナー165 センチ47.2kg
นักชกหญิงเจ้าของฉายาคิวสไตรเกอร์ครับ
元ノックアウトブラック女子アトム級チャンピオン
ซึ่งดีกรีของเธอไม่ธรรมดาครับ
ストラックル所属パンチャンリーナ。
ปันจังรินะครับ หรือว่ารินาโอกาโมโตะครับ ตอนชกนี้อายุ 28 ปีครับ ดีกรีเธอไม่ธรรมดาอย่างที่ว่าครับก็คือเป็นแชมป์
さて鈴木さんがやはりこの試合は非常に楽しみと言ってました。
ในรายการนี้ครับรายการ Knockout Black
そうですね。
หญิงรุ่นอะตอมเวทครับในปี 2020 ครับ
どんなところに注目しましょう。やっぱ本当にこの試合がスライドして、
อันนี้คือการชกชิงแชมป์รุ่นมินิมัมเวทครับ
相当な思いで練習してきたと思うんで、
ในปี
悔しさ含めですけど、
2022 นะครับ พบกับคิตามูระมิกิครับดูซิว่าจะเป็นยังไงครับใครจะได้แชมป์
それを今日爆発させることができると思うんで、ちょっとまた、なんですかね、
เส้นนี้ไปครองครับ
すごい気合が入った試合が見れると思いますね。
นอกจากนั้น ปันจังเนี่ยก็เคยเป็นแชมป์ของเรเบลแบล็กหญิงรุ่น
そうですか。こちら赤コーナーのパンチャンリナ、
46 กิโลกรัมด้วยครับ
階級を上げてこの初代の
เธอเข้าสู่ kickboxing อาชีพเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ครับ
王座決定戦に挑んでまいりました。
สถิติไม่ธรรมดา โอ้โห เรียกว่า
で、こちら青コーナ
สุดยอดจริงๆครับ ไม่เคยแพ้ใครตั้งแต่ปี
ー北村美希、ついに私が今日
2029 ครับจนถึง
タイトルを獲得する日が来たんだと、
ปี
そういうふうに昨日語っていました。
2024 ครับในเดือนพฤษภาคมครับ โอ้โห
今第1 ラウンド始まっています。
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่ครับเริ่มครับชกกัน 3 ยกยกละ 3 นาทีครับถ้าไม่มีผู้ชนะก็ต่ออีก
高崎さん、
1 ยกครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
まあ、お互いにこの練習期間が伸びたことで、
ปันจังครับโอ้ยทางด้านกางเกงชมพูครับ
いろいろなことを学んだようですね。
そうですね。
กางเกงสีส้มนี่คือ
北村選手はですね、本当にこの4 ヶ月で
คิตามุระมิกิครับมิกิกับปันจัง
コメントが変わりました。
มาดูของสวยงามมวยหญิงเคยดูไหม
試合、中止だったので、
ชกกันยังไงมาดูครับปันจังเย็บซ้ายไว้
インタビュー1月の時もインタビューはしてたんですけども、
มิกิเดินเข้ามาครับมิกิ
はいはい。
その時のこう
นี่ครับโอ้ย
劣勢になっても跳ね返すっていうようなことを言ってたんですけど、
แม่ตั้งการสวยทีเดียวครับปันจัง
あはは。
だけど今回はもう自信が
ปราดเปรียวทั้ง
お
みなぎって、
คู่ครับใช้ได้เข้ามาหมัด
そうですか。
1-2อุ้ยโดนหน้าเหมือนกันครับ
パンチャン選手はですね、
ปันจัง
新しい得意技ができたらしいんですよね。
แข้งซ้ายไปครับ
それが、何なのか
มิกิแข้งขวาปันจังโอ้แล้วตาม
やっぱり
はい。
ด้วยหมัดครับจิ้มซ้าย
それが決まれば倒して勝てるという話なので、
ยกเท้าจะถีบไม่ถีบ
はい。
ちょっと、
วนฉากออกทางขวาครับนี่มีหมัดมา
期待してます。
そうですね。
อ้าวโอ้จิ้มหมัด
はい。
1-2 มาเหมือนกัน
始まって1分、お互いに激しく
มิกิครับ
早くも動いています。
วนออกมาครับอู้หมัดขวาของปันจัง
ワンチャン右。右ストレートいいですね。
จะเกี่ยวพับใน
いいですね。
ยกถีบหน้าเลยโอ้โหปันจัง
はい。パンチャンは前蹴りもよく出します。
โอ้ มิกิหวดแข้งขวามาไม่ถึงครับแข้งซ้ายไม่ถึงเหมือนกันปันจัง
これは本当、パンチャン選手は
ชกกัน 3 ยก
身長とリーチが影響でもあるんで、
ดูสิว่ามวยหญิงชกยังไงผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ
やっぱ距離を取って相手入っていたところにストレートとか
เนี่ยในรายการนี้ครับมวยญี่ปุ่นหญิงเนี่ย
していい展開させると思いますね。
ดูครับแต่ดูแล้วหน้าตาน่ารักก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับเนี่ยครับ
金選手はいいファイターだと思います。距離近いとやれちゃうんで、どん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 前に出て、
แข้งขวาก็ไม่ถึงครับ
ぐちゃぐちゃにかき回した方がいいですね。
มิกิ ปันจังเดินเข้าไปออกมา 1-2 ตั้งการสวยใช้ได้ครับ ถีบซ้ายโอ้โหหน้าหงายเลยครับโอ้จิ้มหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาอีกทีครับ1
この前蹴り、いいタイミングで行きました、パンちゃん。
2 3โอ้โห มีสวนมาเหมือนกันครับมิกิ
冷静です。
สวนมาได้2หมัดครับ
北村もよく動いています。
สายไม่ถึงครับขวาโอ้โหดึงหลบสวยเลยครับสายตาใช้ได้เลยครับมิกิ ปันจังครับ มวยขวาชนขวาครับ
ちょっと攻撃始まったか。
นี่ครับโอ้ เข้ามาหมัดขวาอีกทีอ้าวโดนหน้าหงายเหมือนกันตีเข้าขวาไป
パンちゃん右。
โอ
ストレート、あるいは右のフックにいきなり出す
้พลิกตีได้ไหมนี่ดันออกครับ
という感じが
ดูครับ
見えています。こちら北村。
เข้ามาครับ ปันจัง ก็ไม่ปะทะกันดุเดือด เหมือนผู้ชายเท่าไหร่ครับแต่ว่าจังหวะเข้าทำนี่ก็มาเป็นชุด
いいワンツーです。
พอได้ลุ้นพอได้หายใจโอ้ยถีบหน้าอีกแล้วครับ
そして前蹴り、右が出る。
ปันจังนี่แกเล่น บาทาลูกพักอย่างเดียวเลยครับ
ここは組んだ体勢ですが、ブレイクです。
<laughs> ถ้าเป็นมวยไทยก็ต้องเป็นบาทาลูกพักครับเนี่ย
パンチのバランスがいいですね。
ยกเท้าสูงอย่างเดียวครับปันจัง
ああ、パンちゃんですね。はい。
มองด้านบนอย่างเดียวทีไปที่ยอดอกครับทีหนึ่งอู้ยหมัดฮุกซ้ายของมิกกี้ครับ
また前蹴り。出てくるところ、北村もパンチを放ちました。
โอ้รัด ทำยังไงครับโอ้กติกา kickboxing แต่ว่าให้
残りは10秒です。第1ラウンド。
รัดตีเป็นชุดแบบนี้ได้ครับก็คงจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกติกาที่เพิ่มพิเศษขึ้นมาครับก็แต่ละรายการเนี่ยคิกบ็อกซิ่งก็
前蹴りを出したパンちゃん。第1ラウンド終了です。
จะมีการเพิ่มหรือมีการลดก็แล้วแต่ครับก็
渡部さんはパンちゃん選手の試合はほとんどまだ見たことがなかったというお話を伺いましたが、
อยู่ที่ว่ากรรมการเขาจะ พิจารณาหรือว่าจัดยังไงครับ
はい。
ผู้จัดเนี่ยเขาก็
印象どうですか？
いや、すごいですね。
あ、そうですか。
มีการเพิ่มเติมลดลงได้ครับ
女性とは思えない。
女性と。
はい。
นี่ครับปัจจัง
さあ、
รินะหรือว่า
こちら北村選手ですが、確かに
รินะโอกาโมโตะครับ
岡崎さん、はい、パンちゃんはスピードも本当
พบกับคิตามุระมิกิครับ
はい。
にありますよね。
そうですね。
ดูภาพช้าครับ
で、
นี่ครับหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดนี้ครับโดนครับ
去年から、
โอ้ทำได้สวยครับ
フィジカルも、またさらに強化したので、
ถีบยอดหน้าเลยครับปันจังโอ้เข้ามาหมัดขวาวืดอุ้ย
パワーも加わってますからね。
まあ、そういうこともあっても、アトム級では無理というぐらい筋肉がついたという感じなんでしょうね、これね。
จิ้มซ้าย ถัก ครับนี่ครับ พูดคุยกันได้ครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจยังไม่ติดตามก็ติดตามให้ด้วยครับดูมวยกันต่อครับโอ้ยเข้ามาเอ้า
活を見出したいという第2 ラウンドです。
โอ้มิกิเดินลุยเลยครับ มิกิเอ้าพลิกออกมาต
北村選手、今のファイトスタイルでいいと思います。
ีเสียวขวาไปได้ที่หนึ่ง
そうですね。はい。え
そう、あの全身が、
ดูสิ
いい時の北村選手ですね。
แข้งซ้ายมัดขวาจิ้มโอ้โหเต็มเต็มเลยครับปันจัง
ただ北村ねはちょっと怖がって味を出してなかったんで。
ถีบยอดได้อีกทีครับโอ้ยสลับขาถีบด้วยดูโอ้ยมีหมัดมีแข้งสวนมาเหมือนกันครับ
この前蹴りは出にくいでしょう、北村。
มิกิครับ
非常にいいタイミングで前蹴りを出してきます。そして左ストレート。
วนออกมาทางซ้ายครับ ปันจังก็วนซ้ายของตัวเองครับวนมาหักเสียบเข่าตีเข่าซ้ายคืนไปครับมิกิ
なかなか北村入れません。
โอ้ยหมัดขวาครับ เย็บไว้ครับ ดูครับลีลาการโยกหลบการล่อหลอกคู่ต่อสู้ครับโอ้ยโดน 1-2 ครับมิกิ
インしたい北村。また前蹴り、パンちゃん。
ปันจังนี่แก
得意のジャブ、ストレート。
ยิงหมัดค่อนข้างแม่นเลยครับ นี่ทีบไว้รัดตีได้ไหมพลิกตีเข้าขวาไปตีอีกทีครับ
いいタイミングで前蹴りが伸びてきます。パンちゃん。そして膝蹴り。
โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ยกไว้ก่อนเนี่ย
北村選手が今前に
อากาศสูงเลยครับ ถีบซ้ายไว้ โยกแล้วหมัดขวาครับโอ้ยหมัดฮุกขวาขึ้นมาเหมือนกัน มิกิครับโอ้ยมาวาดมา1-2โอ้หมัดขวาได้นะถีบขวาไว้ปันจัง เข้ามาวาดหมัดซ้ายอีกทีเอาโอ้รัดใน แยกออกไปครับกรรมการ บางคนบอกว่าอยากจะเป็นกรรมการจังเลย
体を左右に振りながら北村前進してくる。
นี่ครับ เข้ามาจะทุบลำตัวครับมิกิโอ้ยโดนถีบแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาหมัดซ้ายอีกทีครับปันจังโอ้โยกโยกโยกนี่หมัดขวาโอ้
しかし距離を取るパンチャンです。右ストレートパンチャン、
ยสองหมัดครับโอ้ยเต็มเต็มหมัดอีกทีครับโอ้นับแล้วครับกรรมการโอ้สามหมัดเลยครับเมื่อกี้ครับ
これは効いた。ダウン、タイミングのいい右ストレート。
โอ้โหเป็นจังหวะที่ มิกกี้นี่ล้มลงไปครับหมัดที่3ก็
パンチャン行くか、
หลังจากลุกขึ้นมาก็ตามหมัดที่3ต่อไปอีกครับปันจัง
前蹴り、そして右。高崎さん、パンちゃんはこんなに右ストレート以前から出しましたっけ？
เข้ามาอุ้ยจิ้มซ้ายนะไงถีบขวาอีกแล้วโอ้โห
はい、あれはそうでしたね。
โอ้เหลือร้ายจริงๆครับหมัดขวาโอ้นี่ครับโอ้คิวสไตรเกอร์ครับ
しかし右がさらに強烈になっている印象があります。
ลองไปแปลดูครับผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันครับ cute striker รู้แต่คำว่า
そして前蹴り、
cute cute แปลว่าน่ารัก
なかなか入れない。
striker นี่ผมไป search ดูก็คำว่ากองหน้าไม่รู้จะแปลว่ายังไงครับ
ている。北村も行くしかない。
หรือว่าจะกลายเป็นคำว่านักสู้ผู้น่ารักอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับ
ちゃんがまた距離を取っています。
ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยครับใครที่รู้เก่งภาษาอังกฤษครับ
おっと北村出た。うん、北村選手としてはね、こういう感じですよね。
ถ้าเป็นภาษาสวยลาวเนี่ยผมก็พอได้ครับ
感じで前に方がいいですね。
เข้ามาหวดแข้งขวาครับ
はい。
มิกกี้โอ้ยโดนจิ้มหมัดครับหมัดแม่นจริงๆครับปันจัง
はい。
โอ้ ถอยออกมาครับโอ้ดูไม่หอบไม่เหนื่อยเลยครับปันจังครับโอ้ยแข้งขวามาถีบไว้ มิกิเข้ามาไม่มีส่งไม่มีอะไรแล้วครับนี่ครับโอ้เสียบเข้าไปอีกที่ปันจัง
残り10秒。お、北村出る、北村出る。しかしクリンチのような形になってきました。
ก็ดีกรีต่างกันจริงครับ
第2ラウンド終了。
แต่ฝีมือก็
右手を高々と掲げたパンチャン。ダウンを奪われた北村。
ถือว่า สูสีกันในระดับที่
まあ、
ดูได้ครับ
は全く衰えていないというこの雰囲気の北村ではありますが、
นี่ก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วครับทางด้านปันจังนี่เขาก็ฝึกมวยมาตั้งแต่ปี
しかし高崎さん、パンちゃんの戦いが
2019 นะขึ้นชกในรายการอาชีพนะครับแล้วก็สถิติเนี่ย
冷静に試合運びしているような印象を私受けるんですが、いかがですか。
ช่วงกลางปี 2029 นี่ก็2019 นะครับก็ไม่แพ้ใครจนถึงพฤษภา 2024 ครับโอ้ไม่ธรรมดาเลย
そうですか。
できてる感じですね。
ถีบไว้ครับ
この前蹴りももう何度も何度もいいタイミングで出ます。
ถีบยอดหน้าเลยครับ ถีบสลับขาด้วยครับอู้จิ้มมันขวาแยบแยบไว้ แล้วก็
そしてこれはダウンシーンですかね。
หลบหมัดเก่งด้วยนะอู้ยหมัดขวาครับขวาอีกทีอ้าวแล้วจังหวะนี้ลุกขึ้นมานวมยังไม่แตะพื้นครับนี่ครับก็คือแตะพื้นแล้วก็ลุกขึ้นมาครับก็ไม่ผิดกติกาครับ
強烈でした。これですね。はい。すでにダウンの行為が起こっています。
โดนนับไปก่อนครับ มิกิครับคิตามูระมิกิ
倒しきってほしいですね、パンチャン選手。そうですね。はい。
มาดูกันครับ
北村選手は出し切って
どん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 前に出て。
ดูกันต่อในยกที่3ครับยกสุดท้าย
第3ラウンド始まります。
โอ้ วนเร็วเลยครับ มิกิเหยียบซ้ายไว้ครับปันจังอุ้ยหมัดขวาเอาหมัดขวาของมิกิได้เหมือนกันเอาเข้ามารวด1 2 3 4 1 2 3 4เอาจับกอดคอตีได้ไหมเอาโอ้โห
この2ヶ月で
เว้ยมาเป็นชุดเหมือนกันแม่มวยหญิงก็ ดูสนุกเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งครับนี่ทีบแนวยอดได้อีกที่เอาโอ้นี่ครับออกหมัด
奪われても全く闘志は衰えていない北村。
มิกิเข้ามาโอ้ยจะเข้ามาเป็นชุดเลยครับแล้วแกก็โยกซ้ายโยกขวาครับ
北村選手はガラを上げ
เอาดูครับดูลีลาการล่อหลอกครับนี่
で、
ถีบไว้ครับปันจังเข้ามาหมัดขวาครับเต็มเต็มเอาเสียบเข้าไปทีหนึ่ง หันหลังให้กันแล้วตอนนี้เอาโอ้แยกออกมากลางเวทีครับ
第2ラウンドにダウンを奪っているパンチャン。
คิตามุระมิกิครับเดินเข้าไปครับ
パンチャンが採点の上では優勢かと思われます。そしてまた前蹴りが出ました。
โดนถีบไว้ครับ นี่ กดลงมาเสียบเข่าขวาครับปันจัง
その前蹴りをかいくぐって結構前に出る北村ではあるんですが、
ไล่ตามแล้วมิกิ รู้ตัวว่าคะแนนตามแน่นอนครับโดนนับด้วยครับ นี่ครับกดมาเสียบ
また膝を出しますパンチャン。
โอ้เป็นkickboxingที่ให้กดมาเสียบแบบนี้ได้ครับคงจะเพิ่มกติกาพิเศษครับ
経過。
ขวาไปครับแข้งขวา หัวโอ้ยถีบอีกแล้วครับโอ้แข้งขวาขึ้นมาอ้าวมีหมัดขึ้นไปครับปันจัง
またなんとか出ようとしている。
ยกเสียบครับได้ทีหนึ่ง มิกิ เดินลุยเข้าไปต่อครับเหยียบซ้ายไว้เหยียบแม่นด้วยนะปันจังเนี่ยเหยียบซ้ายขึ้นไปครับเอารัดทำไงครับด้านเสียบเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งครับปันจังเสียบเข่าขวาขึ้นมามิกิ
また今度はジャブを伸ばしたパンチャンです。
パンチャン選手は巻き絞ってまっすぐストレート打てばいい。
เข้าไปอีกทีครับมิกิโอ้ยโดนเย็บซ้ายของปัน
ああ、そうですか。
さっきダウンと
จังหมัดขวาปันจังโอ้หมัดขวาขึ้นมาเหมือนกันเอารัวแล้ว
はい。おーっと北村、これは北村、この形ですね、鈴木さんね。
โอ้ นี่ครับเสียบเข่าซ้าย
この形でどんどんいきたい北村なんですが、
โอ้โหค่อนข้างชัดเจนกว่าครับ ปันจัง
必死に前に出る北村。
ดันไว้ครับ พลิกพลิก
いや、渡部さん、
ตีได้ไหมไม่ได้ครับ
まあいろいろ技術的にはあるのかもわかりませんけども、北村選手の闘志は本当に素晴らしいと思うんですが。
ดันออกอีกที่ครับโอ้ถือว่าสภาพร่างกายดีใช้ได้เลยครับชกได้ขนาดนี้ครับมวยหญิงครับ
そうですね。
気持ち強いですね。
อุ้ยหมัดขวาครับโอ้โหเสียบเข่าขวาอีกทีครับโอ้ซ้ายซอยขึ้นมาครับ
強いですね。わあ、いいパンチが入ったパンチャン。残り1 分です。
มิกิคิตามุระ
残り1分です。
จิ้มหมัดขวาหุ่ยแม่นด้วยครับแข้งขวาอีกทีที่ไว้อีกทีโอ้โห
パンチャンいきなり右を出す。そして前蹴り。
ทรงมวยเหลี่ยมมวยในเชิงมวยใช้ได้ครับ
さらにパンチャン。
โอ้ปันจัง แม่นี่ครับโอ้
北村がそれでも前に出る。
ยแม่นจริงๆครับหมัดขวากดลงมาเสียบอีกทีครับ
そうですね。
โอ้โหแม่นแม่นแม่นเลยครับนี่ครับหมัดขวาหมัดอีกทีซ้ายแข้งเอา
パンチャンがまた
โอ้คิตามุระมิกิเอาไงครับเนี่ยครับ
距離を取ってパンチを出す。そして前蹴り右
เดินเข้ามาเอาพอโดนเดินเข้ามาเป็นโดนจิ้มหมัดขวาเอาแล้วเอาแล้วปันจังรัวเป็นชุดเหมือนกันเอาถีบยอดหน้าอีกทีถีบยอดหน้าอีกทีจิ้มหมัดขวา
右右のフック。パンチャン右、ちょっと引いたがパンチャンが出る。パンチャン出る。残り20 秒間。
เอาจิ้ม1 2เอาถีบซ้ายไว้โอ้แกมัวแต่
それでも北村、闘志は衰えない北村。
โยกมัวแต่โอ้มัวแต่โยกมัวแต่ทำสองดูครับโอ้ ดูโอ้ยคิตามุระมิกิครับ แกก็โยกหัวใส่ไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาครับโยกจนเหนื่อยเลยครับแบบนี้ครับปันจังแกก็จับทางได้ครับเว้ยวนออกมาออกมาอ้าวมาปละออกมาอ้าวหมัดขวาดันไว้โอ้แล้วก็ครบ3ยกครับสนุกเลยครับดุเดือดเลยครับช่วงท้าย แม่ยิ้มเลยครับ ปันจังครับหรือว่า ปันจังรินะหรือว่ารินะโอกาโมโตะครับ
北村高崎さん
แม่ ความพยายามใช้ได้ครับฝึกฝนกันต่อไปครับคิตามุระมิกิครับก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่า ปันจังนี่แม่นกว่าและทำได้ดีกว่าครับ
いう思いで
ก็สมดีกรีแชมป์ครับในปี 2020 ในรุ่น อะตอมเวทครับอันนี้คือ minimum weight ครับปี 2022 เป็นการชิงแชมป์ครับใครจะได้เข็มขัดไปครองครับ
そうですか。
ยิ้มแล้วค่อนข้างมั่นใจครับปันจัง รินะโอกาโมโตะครับ ก็คือเธอคนนี้ครับ รินะโอกาโมโตะหรือว่าปันจังรินะครับ คว้าแชมป์ในรุ่น minimum weight ไปได้ครับในรายการ น็อกเอาท์ 2022 Volume 2 ครับ
そのテーマは実行できたのかなという印象がありますね。
kickboxing หญิงรุ่น minimum weight ครับ
そしてこのノックアウト本当に
ก็เป็นนักมวยหญิงอีกคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับแล้วก็มีผู้ติดตาม ชมการชกของเธอจำนวนมากครับโดยหน้าตาที่ น่ารักจนได้ฉายาว่า Cute Striker ครับคนนี้ครับลองแปลให้ผมฟังหน่อยครับ Cute Striker แปลว่าอะไรครับแต่ว่าผมไปแปลจาก Google นี่เขาบอกว่า กองหน้าผู้น่ารักอะไรประมาณนี้ครับผมก็ตลกเหมือนกันครับเอาต้องเข้าใจครับถ้าเป็นสวยลาวเขมรนี่ก็พอได้ครับ สุรินทร์อีสานใต้เอามา คาดเข็มขัดครับแชมป์รุ่น minimum weight หญิงครับ ประจำปี 2022 ครับ ปันจังรินะหรือว่ารินะโอกาโมโตะครับยินดีด้วยครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ท่านที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆมากๆมากๆครับสวัสดีครับ